สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่อง คือเก่านะคะของวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์เนาะ ตรงกับวันศุกร์ค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ หลังจากที่แม่เพ็ญได้นำเสนอนะคะ แนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้ไปแล้วนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะมานำเสนอเอาแนวทางลาวคักๆ หรือว่าลาวพัฒนาเนาะของสี่เซียนแล้วก็ของลุงโชคดีในคลิปนี้ให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ส่วน เอฟ ซี ที่รอคอยของสี่เซียนนะคะ ก็ใจเย็นๆแน่เนาะ เพราะว่าถ้ามาเร็วแม่เพ็ญก็ลงเร็วให้อยู่เนาะค่ะ แต่แต่ว่าทุกเซียนเพิ่นให้มาบ่พร้อมกันนะคะ แม่เพ็ญก็ต้องรอเนาะ เอฟ ซี จะให้แม่เพ็ญเอาของไผมาลงให้จ้าเนาะ ถ้าว่าเพิ่นบ่ส่งมาให้เราก็จะเอาข้อมูลจะเอาตัวเลขสิใดมาลงให้เนาะ ให้ลงก่อนลงจั่งใดถ้าเพิ่นบ่ส่งมาให้จั่งซี้นะ ให้ เอฟ ซี เข้าใจแม่เพ็ญแหน่นะคะ ของอาจารย์ใดมาก่อนของสำนักใดมาก่อนแม่เพ็ญก็จะลงให้ก่อนนะคะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นส่งมาให้ช้าแม่เพ็ญก็ลงให้ช้าเด้อจ้าเนาะ อย่าว่ากันเด้อจ้าเนาะ แม่เพ็ญก็บอกไว้ซื่อๆเพื่อ เอฟ ซี จะบ่เข้าใจนะคะ ว่าเป็นหยังแม่เพ็ญคือบ่ลงของสี่เซียนก่อน เป็นหยังแม่เพ็ญคือเฮ็ดแบบนี้ มันบ่แม่นเนาะ แม่เพ็ญก็อยากลงให้ก่อนอยู่แต่ว่าต้องรอจากเพิ่นคือกันค่ะ แม่เพ็ญบ่แม่นผู้เฮ็ดสูตรเองเนาะ แม่เพ็ญก็ต้องรอจากเซียนแต่ละเซียนคือกันนะคะ เอฟ ซี โปรดเข้าใจแม่เพ็ญด้วยนะคะเนาะ อ่ะบ่เว้าหลายยายห่างแม่เพ็ญก็ได้มาแล้วค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวคักๆวันนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านั่นแหละเนาะ ถึงตัวเลขจะเข้าจะหลุดก็ให้มาเป็นแค่แนวทางเด้อจ้าเนาะ ให้พิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อเด้อจ้า เอฟ ซี อ่ะ ทุกๆทุกๆอย่างทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ ที่คิดค้นสูตรมาให้แม่เพ็ญได้นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่อง ย้ำคำว่าให้เป็นแค่แนวทางนะคะ เอฟ ซี จ๋าเข้าใจด้วยจ้าเนาะ ค่ะ อ่ะ เฮามาเบิ่งค่ะ ผลงานงวดวันที่ห้าที่ผ่านมานะคะ ลาวคักๆทั้งสี่เซียนและของลุงโชคดีว่าจะเขาบอบ่เขาบอมาเบิ่งนำกันเลย อ่ะเฮามาเบิ่งผลเลขสามตัวบนลาวพัฒนาเอ่อลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ห้าที่ผ่านมาก็คือแปดหนึ่งศูนย์นะคะ เลขสามตัวบนสองตัวบนหนึ่งศูนย์สองตัวล่างก็คือหนึ่งแปดนั่นเองนะคะ มีไผมาแน่ขอเสียงนะจ้า ถ้าบ่มีผู้หมานก็สู้ต่อค่ะมื้อนี้เนาะ อ่าเฮามาเบิ่งของพี่ประหัตค่ะ งวดที่แล้ววิ่งรูดให้มาเด่นที่หนึ่งรองสามนะคะ เด่นที่หนึ่งรองสามตัววิ่งตัวรูดเน้นที่หนึ่งก็มาทั้งบนและล่างนะคะ วิ่งรูดมาทั้งบนและล่าง แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะให้หนึ่งเจ็ดแล้วพัดข้ามไปหนึ่งเก้านะคะ แทนที่สิให้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดข้ามข้ามตัวหนึ่งเนาะออกหนึ่งแปดจ่อยค่ะ ก็เลยจับคู่บ่เข้าวิ่งรูดเข้าบนล่างอยู่เนาะส่วนของเซียนโคราชให้มาวิ่งรูดห้ากับสามบ่เข้าเด้อจ้ะเนาะให้มาห้ากับสามบ่เข้าถ้าผู้ใดเอาเลขสามตัวไปตัดเล่นก็จะได้อยู่ที่หนึ่งแปดล่างนั่นเองนะคะนี่ค่ะ ของเซียนโคราชเนาะถ้าคนสร้างเล่นเนาะเอาไปตัดเล่นก็จะได้หนึ่งแปดล่างนั่นเองค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลายคู่นะคะแม่เพ็ญก็บอกหลายเทื่อแล้วเนาะส่วนเลขสามตัวถ้าว่าบ่มีอยู่ในชุดสองตัวก็เอาไปตัดเล่นกันแน่เนาะแม่เพ็ญเคยบอกอยู่นะคะ ส่วนเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดให้มาเก้ากับสามงวดที่แล้วหลุดนะคะบอมาเนาะวิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดนะคะของเซียนเชียงใหม่ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นที่เก้ารองแปดตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองแปดล่างเนาะให้มาแปดหนึ่งเลขออกหนึ่งแปดล่างก็ถือว่าเข้านะคะ เอฟ ซี เนาะเข้าที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดล่างนั่นเองค่ะของเซียนอุดร ส่วนของลุงโชคดี งวดที่แล้ววิ่งลูดเด่นเก้ารองศูนย์หลุดนะคะบอเข่าเนาะจับคู่บอเข่าเด้อจ้าเนาะหลักร้อยก็หลุดนะคะบอเข่าเด้อเลขในตารางก็หลุดบ่มีหนึ่งนะคะ ถ้ามีหนึ่งจะได้บนเนาะหนึ่งกับแปดแต่มันบ่มีค่ะอ่ะงวดที่แล้วก็ประมาณนี้เนาะเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของวันที่เจ็ดวันนี้กันเลยค่ะ ลาวคักๆเจ้าแรกก็คือของเซียนอุดรวันนี้ค่ะเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นที่ศูนย์รองสี่นะคะลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆนั่นแหละเนาะจะจับคู่ชุดสองตัวมีศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่เจ็ด สี่เก้าเน้นที่ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนะคะ ชุดสองตัวนะคะ ส่วนชุดสามตัวบนสี่ศูนย์เจ็ดนะคะสี่ศูนย์เจ็ดค่ะ ของเซียนอุดรนี่ค่ะส่วนงวดที่แล้วเซียนอุดรก็เข้าอยู่เนาะเข้าสองงวดติดต่อกันแล้วนะคะ ของเซียนอุดรเนาะงวดก่อนก็เข้างวดนี้ก็เข้างวดก่อนเข้าที่เก้าเจ็ดนะคะเจ็ดเก้าเนาะงวดนี้งวดที่แล้วก็เข้าที่หนึ่งแปดแปดหนึ่งงวดนี้มาให้วิ่งลูดเด่นศูนย์รองสี่จับคู่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่เจ็ด สี่เก้าเน้นที่ศูนย์เจ็ดนะคะงวดนี้อ่าส่วนชุดสามตัวบนก็คือสี่ศูนย์เจ็ดนั่นเองเนาะ อ่าเอามาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่กันเลย ส่วนของเซียนเชียงใหม่วันนี้ลาวพัฒนาวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองเจ็ดนะคะ เด่นที่หนึ่งรองเจ็ดค่ะ ตัววิ่งตัวลูด ส่วนจับคู่ให้มีหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดค่ะ อ่า เจ็ดเก้านะคะ ก็จะเน้นที่หนึ่งสี่เม็ดเดียว ส่วนชุดสามตัวบนเจ็ดหนึ่งสี่เม็ดเดียวนะคะ ของเซียนเชียงใหม่นะคะ เอฟ ซี ส่วนงวดที่แล้วของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดหลุดนะคะ อ่า จับคู่ก็หลุดเนาะ บ่มาจากตัวเลยนะคะ ส่วนงวดนี้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองเจ็ด จับคู่หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เน้นที่หนึ่งสี่เม็ดเดียว ชุดสามตัวบน เจ็ดหนึ่งสี่เม็ดเดียวนะคะ อ่า มาแคปหน้าจอเอาก่อนของเซียนอุดรกับเซียนเชียงใหม่นะคะ ลาวพัฒนาลาวคักๆวันนี้ ได้มาแล้ว เอฟ ซี ผู้ใดที่รอคอยก็จะดีใจแล้วล่ะเนาะ อ่า แคปหน้าจอเด้อจ้ะ แม่บ่แม่นแม่เพ็ญตั้งแกล้งเด้ค่ะ เอฟ ซี ก็เพิ่นให้มาบ่พร้อมกัน แล้วก็ได้มาช้าพร้อมเนาะ ก็ได้ลงนำหลังค่ะ ถ้าได้มาเร็วคือแต่ละเทื่อแม่เพ็ญก็จัดลงให้แต่เช้าเลยนะคะ แม่เพ็ญบ่ได้หวงตัวเลขนะคะ เอฟ ซี อ่ะ แคปหน้าจอกันได้หรือยัง ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราชกันเลย ส่วนลาวพัฒนาเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดให้มาสามกับศูนย์นะคะ วิ่งลูดบนล่างให้มาสามกับศูนย์ จับคู่สามแปด สามเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เน้นให้สองคู่ก็คือสามเก้ากับศูนย์เก้าเด้อจ้าเนาะ ส่วนชุดสามตัวบนหนึ่งสามเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนงวดที่แล้วเซียนโคราชให้วิ่งลูดเด่นห้ารองสามตัววิ่งตัวลูดบอมานะคะหลุดทั้งสองตัว แต่ว่าเซียนโคราชจับคู่ให้เข้านะคะ ชุดสามตัวบน ถ้าผู้ใดสร้างเลนเอาไปตัดเลนจะได้หนึ่งแปดบนนั่นเอง เออล่างนั่นเองนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เนาะส่วนงวดนี้เซียนโคราชให้มาวิ่งลูดบนล่างสามกับศูนย์จับคู่สามแปด สามเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเน้นที่สามแปดกับเออบ่แม่นเน้นที่สามเก้ากับศูนย์เก้าเนาะค่ะชุดสองตัวส่วนชุดสามตัวบนหนึ่งสามเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้านั่นเองนะคะของเซียนโคราชวันนี้ อ่ามาต่อที่ของพี่พหัสนะคะ ของพี่พหัสแนวทางลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ ให้มาวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองศูนย์นะคะ ตัววิ่งตัวลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งรองศูนย์ จับคู่ชุดเน้นหนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะคะ เน้นให้ที่หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดลองมาก็คือศูนย์เก้า ศูนย์สี่และศูนย์เจ็ด ส่วนงวดที่แล้วพี่พหัสวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสามนะคะ เด่นที่หนึ่งรองสามตัววิ่งตัวลูดตัวเด่นมาบนล่างแต่เสียดายที่เพิ่นจับคู่ให้บอเข่านะคะ งวดนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ารองศูนย์ จับคู่ชุดเน้นหนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดชุดรองศูนย์เก้า ศูนย์สี่และศูนย์เจ็ดนั่นเองค่ะ อ่าแคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ อ่าได้กันหรือยังไปปิดคลิปด้วยของลุงโชคดีกันเลยเนาะค่ะลาวพัฒนาวันนี้ลุงจะได้ตัวใดมาฝากเนาะมาแล้ว แนวทางลาวพัฒนาของลุงโชคดีวันนี้นะคะ ลุงให้มาเลขในตารางเนาะเลขในตารางมีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะคะกากบาท อย่าลืมว่ากากบาทข้างบนจะเป็นตัวเด่นนะคะส่วนวิ่งลูดวันนี้เด่นที่ศูนย์รองหนึ่งเนาะตัววิ่งตัวลูดวันนี้เด่นที่ศูนย์รองหนึ่ง อ่า จับคู่ให้มีแปดศูนย์ สองแปด สี่แปด เจ็ดศูนย์ สองศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์ สองสี่เน้นให้ห้าคู่นะคะเน้นให้ห้าคู่ที่วงกลมให้ก็คือแปดศูนย์ สองแปด สองศูนย์ สี่ศูนย์ สองสี่ ส่วนชุดกันชุดกันมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์และแปดแปดนะคะหลักร้อยหลักร้อยมีสามตัวศูนย์ สอง แปดเน้นที่ศูนย์นะคะหลักร้อยเน้นที่ศูนย์ ชุดสามตัวบนมีสี่คู่ก็คือศูนย์ สอง สี่และศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง แปดและศูนย์ สอง ศูนย์นั่นเองค่ะส่วนชุดเลขสี่ตัวมีหนึ่งคู่ก็คือแปดศูนย์ สอง สี่นะคะ ของลุงโชคดีงวดนี้เนาะ งวดที่แล้วของลุงวิ่งลูดมาตัวรองนะคะแต่ว่า ลุงจับคู่ให้บอเข่าเด้อจ้าเนาะหลังจากเข้าสองงวดมาติดต่อกันนะคะงวดที่สามหลุดนะคะของลุงโชคดีงวดนี้ก็เลยให้มาเลขในตารางมีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ วิ่งลูดเด่นศูนย์รองหนึ่ง จับคู่ แปด ศูนย์ สอง แปด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สี่ เน้นให้ห้าคู่ที่วงกลมให้ก็คือ แปด ศูนย์ สอง แปด สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ และ สอง สี่ ชุดกันมีสี่คู่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ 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 แปด เออบ่แม่น ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด นะคะ เอฟ ซี ส่วนหลักร้อยมีสามตัวก็คือ ศูนย์ สอง แปด เน้นให้ที่ศูนย์ จับคู่ชุดสามตัวบนมีสี่คู่ก็คือ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ นะคะ ชุดสี่ตัวมี แปด ศูนย์ สอง สี่ นะคะ ชุดสี่ตัวมี แปด ศูนย์ สอง สี่ นะคะ เอฟ ซี อ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของลุงโชคดีเนาะ งวดวันที่เจ็ดวันนี้ นี่ค่ะ วันนี้ภารกิจแม่เพ็ญสำเร็จไปด้วยดีนะคะ ครบจบทั้งแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะ แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีคือเก่านะคะ คลิปใดก็มีแต่ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องโชคดีน้ำอ่าช่องน้องคำแพง channel ทุกวันเด้อเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยเนาะหยิบจับตัวใดไปซื้อก็ขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ